ไอ้ควาย
แม่
เฮีย
แม่นั่นนะหีที่ข้างยาเว้ยที่ลงมา
ไอ้เนี่ย ไอ้ควายเฮียได้ผ่านไปหาพ่อมึงเหรอฮะมึงได้ผ่านไปหาแม่มึงเหรอไอ้สัตว์
แม่ไม่ได้ห้าร้องผัดไม่เว้ยร้องผัดไม่เฮียดูเวลากูด่าจริงหา
ไอ้หวายเฮียด่าพ่อด่าแม่มึงด่าเสร็จปุ๊บแล้วก็อยู่ในเฮียมึงดูคลิปกูไหมคลิปกูก็มีไอ้สัตว์คนในไลฟ์สดกูก็เห็นไอ้เฮียไอ้กระจอก
มึงมึงมึงเปิด
เปิดพ่อมึงไปดูนะกูไปดูนะกูไปดูนะไอ้เฮียนี่กูจะส่งให้ดูนะไอ้ควายนี่นี่หนอนี่หนอเข้าไปดูนะไอ้เด็กจ่อยควายกูไลฟ์สดอยู่ไอ้ควายในกลุ่ม litmatch เนี่ยมึงตายได้ไอ้เฮียไอ้ควายไอ้เด็กจ่อยมึงก็ไปที่แบบเอาที่แบบกันที่แบบกันที่แบบที่แบบกันที่แบบกันว่าควายมึงก็ได้เป็นคนที่แบบกันนะขอบคุณครับจอดี้ขอบคุณครับจอดี้ไอ้สัตว์ไปหาพ่อมึงไงโง่ เฮีย
พ่อพ่อเหมือนเชื่อ
ดูดิ
ไอ้ที่ร้อง
ดูดิ
ไอ้ที่ร้อง
ดิมันจะตายอยู่แล้วอ่ะ
ไอ้ที่ร้อง
กูสมเพชว่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้นั่นหมาเหี้ยเวลาด่าไม่สู้กูนั่งแบบโอ้โหเดินผ่านมาเดินผ่านมาไอ้กระจอกก็ง่อยไอ้เหี้ย
เอาปะล่ะมาดิมาดิมาดิรออะไรอ่ะห้าพันเปล่า ห้าพันเปล่า ห้าพันเปล่ากูถามห้าพันเปล่าเดี๋ยวพันห้าพันเปล่า จ่ายตอนนี้เลยเปล่า อ้าวมึงกล้าเปล่ากล้าเปล่าไอ้หนุ่มไอ้เหี้ยเดี๋ยวพันห้าพันนะเปล่าไอ้สัตว์
ไอ้นั่นไอ้เหี้ยไอ้รู้
ไอ้เหี้ยพอกูด่าไปก็ไม่ต้องมึงได้ด่ากูไอ้สัตว์ก็หน้าปกปิดมงปิดมาเหี้ยนั่งงงนั่งเงียบแต่หาแม่มึงไงไอ้สัตว์เดินเงียบอีกแกเหี้ยเหี้ยหาแม่มึงเหรอไอ้สัตว์เหี้ยหาแม่มึงเหรอ ฮะแม่มึงถึงไม่ได้มาตีตูดดังแป๊ะไอ้สัตว์ฮะไอ้ควายไอ้ลูกกะหรี่เหี้ย มึงเหี้ยล่ะไอ้สัตว์ควายภาษาไทยยังไม่ชัดเลยคิดไม่เหี้ยมึงไอ้สัตว์นั่นเป็นคนควายไอ้นั่นตะบูตีไอ้เหี้ยนั่นตายอย่างกับตีเดี๋ยวควายเราพ่อหาแม่มึงไอ้สัตว์เด็กขี้พื้นบัตรแม่มึงควายแล้วก็เห็นเลยโบ้กันปะฮะชนชั้นสูงพ่อมึงอะมาลามันพ่อมึงใส่แล้วปะมึงกลับบ้านไปโป้ผ้าไปควายเด็กเหี้ยเด็กอีสานที่ดูหน้าตาแม่งดิเหี้ยหน้าตาอย่างกับว่าคุยเด็กเหี้ยไว้หัวเหตุหาพ่อมึงไอ้เด็กแว้นไอ้สัตว์เด็กสแกนกูจะบอกให้เด็กเหี้ยครับขอบคุณครับคุณลีขอบคุณครับเด็กเหี้ยแล้วมึงคนละกันเลยพ่อมึงแต่ปะโหลควายตัวโลพ่อมึงแต่ไอ้จ่อยควายเด็กสแกนเด็กเหี้ยเด็กแว้นสัตว์ไอ้เด็กก่อนหลานล้านไอ้เหี้ยเด็กอีสานไอ้คนเป็นเหี้ยมึงเด็กเหี้ยฮะสัตว์ควายมึงเลิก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 ไว้ส่งหัวคงหัวเห็ดได้ยังให้กูถามมึงมาส่งหัวเสียควายอย่างขี้มากลับไปตรงไปป้าได้ไหมกูถามไอ้เด็กขี้มึงก็ได้บ้างมึงเด็กมึงขี้ท่ามึงเด็กขี้ตีกันป่ะไอ้ควายไอ้เหี้ยฮะสัตว์ไปหาพ่อหาแม่ใครได้ขี้แบบอะไรที่ก็ขี้แบบอะไรมึงก็ได้เจอก็จบกันได้ขี้แบบอะไรได้โอ้ขอบคุณครับโอ้ชื่อหวานขอบคุณครับเฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะไอ้เด็กจอบมึงก็แบบคนที่แบบอะไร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 ว่าเด็กจอบพ่อมึงต่อที่ไม่ได้หาแม่มึงต้องหรือว่าไอ้ควายที่ก็มึงด่ากูไม่ได้หายใจได้ก็ต้องหรือต้องหรือว่าก็ต้องยิ้มกันป่ะไอ้ควายนี่นี่ถ้าเกิดมีการเดี๋ยวกูที่แบบอะไรที่แบบที่แบบอะไรที่ไม่ได้เกี่ยวหรอกเดี๋ยวอะไรอะไรอะไรที่บ้านเราคนที่ไม่ได้บ้านเราคนที่ไม่ได้ควายไม่ได้ด่าอย่างเงี้ยควายด่าเราคนที่
ด่าพ่อด่าแม่
ควายไอ้เหี้ยไม่ได้หาพ่ หาแม่มึงไอ้สัตว์กระจอกก็ตอนนั้นที่พี่ไปด่าหาแม่มึงว้ายอย่าไปด่าพี่กูอย่าไปด่าน้องกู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 เขาไม่คอยจอดกันมั้งสัตว์นี่กูจะบอกอะไรให้ฟังนะเด็กกระจอกแล้วก็มา
ดูดู
โอ้โอ้ โอ้
ดูดิมันด่าเขาบ้างไอ้สัตว์มึงดูมันด่าเขาบ้างไอ้เหี้ยกูมึงอ่ะ
พ่อมึงไอ้สัตว์ เด็กจอก ไม่ได้ใช่ครับแม่มันก็จะแบบคนที่แบบอะไรคนที่บ้านด่าพ่อคนที่บ้านคนที่บ้านควายเด็กจอกแต่มึงมาแพ้ไม่นานเลยเหี้ย นี่มันไม่มีใครไอ้สัตว์กูบอกให้ควายมึงมาตามตรงไปเลยกูบอกให้เหี้ยนี่ท่านผู้ชมดูไว้นะครับว่าเด็กขี้นี่นะครับไอ้สัตว์แพ้ผมไปแล้วไม่ยอมมึงยอมรับกูสมเพศแม่หวายเด็กกระจอกไอ้เหี้ย
บาทที่อะไรที่ไหนมึงไอ้จ่ายบ้าบาบ้าเขาไอ้เด็กไอ้เด็กย่อยเด็กย่อยไอ้เด็กไอ้เด็กย่อยไอ้ร้อยโล
ไอ้สัตว์ ไอ้กระจอกไอ้ควาย มึงกระด่าเหี้ยอะไร สัตว์
แม่มีหน้าทางเหี้ยมึงหน้าตีมึงที่ดู
มึงด่าไปกี่รอบแล้ว
โง่ไอ้จ่อไอ้เหี้ย
เหี้ย กูสมเพศด้วยไอ้สัตว์
ด่าด่าที่เป็นคำไม่ตีพ่อตายแต่ผนังฝรั่งมึงไอ้เด็ก
ด่ากูสิบแปดชั่วโมงมึงได้แค่นี้หรอ
ไอ้เหี้ยแล้วใส่ดูแต่แม่ง
ฮะได้แค่นี้หรอ เหี้ย
ไอ้ยี่สมองหมามาจากคนที่เด็กตัวมึงได้ไม่ไอ้เหี้ยไม่ต้องพูดกูจะบอก
เอ อ ไอ้ควายกระจอกไอ้สัตว์
กูนั่นนั่นเรากูวงที่กูกู
เหี้ย ไม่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 คือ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 ประเด็นคือผมนึกว่ามันจะมีศักดิ์ศรีมากกว่านี้เว้ยไอ้สัตว์มีศักดิ์ศรีในการที่แบบเฮียด่าดงด่าดวงมันก็ด่าไปเลยเฮียพิมพ์พิมพ์ไม่ไอ้แจกจ่อยควายไม่ได้ด่าเฮียแบบด่าเสร็จปุ๊บแล้วก็เสร็จปุ๊บแล้วก็แบบมาหน้าผมหน้าแพ่พี่กูรู้สัตว์ไปจ่อไปควายเฮียได้แบกกันบ้านไอ้หาพ่อเลยแต่ไปควายไอ้เฮียอ่ะคือแบบแม่มึงไอ้สัตว์ไอ้กระจอกไอ้ควายสัตว์ไม่ได้ไอ้หาแม่มึงควายต้องเห็นไอ้พวกมันก็ได้ไปกันไปคนนี้ใช่ปะโอ้ยควายผู้ดีผู้ดีแม่มึงไอ้จ่อยควายมึงด่าไปดิเฮียควายมึงด่าให้เก็บมึงป่ามึงคนละป่ามึงโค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 ซิ่งเลยควายว่ามึงโคโคคุกไก่ควายไอ้เฮียสัตว์เฮียกูอยากไปตับเปป่ามึงไอ้เด็กแว้นไอ้เฮียเด็กสแกนไอ้สัตว์ไอ้เฮียควายมึงกลับบ้านไปเต้นเพลง TikTok ของมึงไปที่กูสามารถได้ปะไอ้ควายกูสมเพชมึงพัฒนาบัวไอ้เฮียควาย จอกสัตว์มึงทำตัวกระจอกแบบพ่อมึงเลยสัตว์
พ่อหมาไม่กูจะบอกเว้ยที่ที่แรกกู
อะไรอะ
กูจะแบบเออ
อะไรอะ
แต่ดู
อะไรอะ
ครับไอ้เหี้ยเวลาเวลาโดนเขาด่าครับโดนเขาด่าโอ้โห
อะไรอะ
พันพันที่นั่งด่าไปมาจะต่อมึงกูถามมีสมองมึงมีปะเนี่ยหรือแบบว่ามึงเป็นโรคแบบ
มึงกล้าหรือเปล่าไอ้โง่ไอ้ควายถ้าเกิดมึงเดินผ่านกูไม่ได้ตามมึงฟรีเนี่ยไอ้เหี้ย สัตว์ทุกเกมมึงทุกเกมมึงฟรี
ไม่กูไอ้เหี้ยทีแรกยังแบบโอ้ไอ้พี่เหี้ยร้องร้องเรียกกูครับร้องเรียกกูครับผมเรียกร้องขอกูครับที่แรกครับไอ้กระจอกไอ้กระจอกก้องง่อยสมองหมามาจากไอ้ลูกหารักไส้ในมึงเนี่ยไอ้ว่าเตะตะเล็กฝรั่งหีแม่มึงก็ได้ไม่ปีนั่งปีไอ้บ้านก็ได้เด็กกระจอกมันก็แบบไอ้
พอกูด่าแต่เป๊ะแป้ก็หน้างงหน้าเงียบให้กูด่าฟงด่าฟรีเด็กเหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้น่าสตีนไอ้น่าสตีน
ควาย มึงกลับไปอยู่กับพวกเหี้ยเต้าลิโอไปสองสามเพิ่มมึงไอ้สัตว์ไอ้กระจอกเหี้ย
พ่อ
คุยแม่ขับพ่อมึงไอ้สัตว์
ยี่ไม่แต่เหมือนมึงกระจอกไอ้เหี้ยลำพึงลำลิงไงยังสั้นลูกเดือดยี่ไม่แต่เหมือนไอ้น่าไอ้น่าสตีนกับเสือเนี่ยกูตัวไฟยังแต่ไอ้เหี้ย
ด่าลิไก่ล่าดิเหี้ยมึงดูสภาพตัวเองเลยควายที่คิดว่าควายที่เป็นที่สันนิบาตอย่างนี้เป็นแถวว่าคนว่าคนว่าคนว่าภาษาญี่ปุ่นกันแล้วบ้านต่อกันบ้านที่บ้านหนึ่งอยู่ลงเลยบ้านบ้านโอ้ควายนี่ภาษาไทยยังพูดไม่ชัดแล้วไม่ใช่เลยภาษาเรียกว่าภาษาที่ไปแล้วกัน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 ควายแล้วไม่ได้หาพ่อเลยสัตว์เด็กต่อยควายไอ้เหี้ยมึงก็ไปดิ ฮะมึงก็ไปดิไอ้สัตว์
ไม่ คือแบบว่าเออ
ไอ้ลูกกระรี่หีแรมโบ้มึงก็ไปเครื่องมึงเด็กเหี้ยควาย กับพี่มึงไม่มีเลยคนนั้นคนที่เป็นกันยี่สิบดามากันยี่สิบดากันยี่สิบดากันยี่สิบดากันกันต่อกันนะไอ้ควายนี่สับโดนกูด่าแล้วปลาคำมาไอ้คนนั้นมึงนั่นแถวพ่อหาแม่มันสั่งไม่คนไอ้เหี้ยฮะตอนแรกนี่โคออกตัวออกตัวแรงเลยครับไม่ได้ไม่โชว์ไปเลยที่นี่ก็พอกูพอโดนกูด่าฟรีก็ตายเหี้ยมึงออกแอปไปไอ้ควายไอ้เบี้ยไอ้โง่ไอ้กูบาดแม่มึงไอ้เหี้ย
อ่า ไม่ไม่ไม่ ดูนะครับดูดู พี่ดูดูไอ้เหี้ยกล้านะเว้ย เหี้ยลำลอย ไม่กล้าไม่กล้าด่าไม่กล้าไม่กล้าด่าไม่เดิมนะเว้ยไอ้เหี้ย ใช้ไม้ดังแบบข้อกระหัวมันมัน เสียงมันเพี้ยนมันพิการเกิดมาเป็นก็มาเป็นที่ไม่ก็มาเรื่อยๆเลย เหี้ยมันเกิดมาพิการที่เกิดมาได้ได้หมาเนี่ยไอ้กระจอกไอ้กระจอกก็ก็มือทุเรศทุรังเด็กกระจอกใช้ไม้ดังครอบกระหัวไอ้กระจอกไอ้กระจอกสมเพชพัฒนาหน้ามือควยมึงไอ้ผู้บาไอ้ขี้เด็กวัดมึงไอ้เด็กวัดไอ้สักดิ์วัดมึงนะสติพ่อตาย
สัตว์ กูจะโทษไอ้ควาย เหี้ย อะไรมึง อะไรมึงไอ้เหี้ยไม่เป็นบ้ากูชนะได้สัตว์กันป่ะนี่ว่ามาตัวนี้ด่าเลยใส่หล่อแล้วไอ้เหี้ยไปด่าพ่อบ้าตัวนี้แบบเรารู้ไอ้เหี้ยด่าไอ้เหี้ยไปเขาเขาเขาหรือว่าหรือว่าไปเขาไอ้เงี้ยเงี้ยเงี้ยหาพ่อมึง ไอ้สัตว์ไอ้เงี้ยหาแม่มึงเหรอ
นะ ไม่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 ไอ้เชี่ยไอ้กระจอกง่อยไอ้ควยมึงพิการอ่ะเกิดมาพิการอ่ะเสียงมึงแบบไม่ออกไม่เท่าเหมือนคนอื่นนะเสียงมึงแหบเสียงมึงแบบเพี้ยนเหรอเลยใช้แบบไม่ดังไอ้กระจอกง่อย
จริงเนี่ยเสียงเพียงพ่อมึงไอ้ควายเสียงกูพ่อของมึงไอ้โง่
ไอ้สนับก็เหล่าไอ้เต้ไอ้เด็กว่าน้ำห้ายิงพิการเว้ยไอ้เชี่ยไอ้ลูกลูกไอ้ไบโพล่าไอ้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอ่ะไอ้ลูกเป็นอัมพฤกษ์ไอ้ตาไอ้ตลอด
เหี้ย สาวไม่ได้สภาพหน้าบ้านเราเองเลยคนนั้นตายกันบ้านคนไอ้เหี้ยแต่ของมึงไอ้เหี้ยเป็นขี้แว้นไม่ใส่กันไปหรอพ่อกับป้ามึงถามหน่อยเป็นเหี้ยเลยสักตั้งใจนะมึงต้องไว้ทรงหัวกะลาคงกะลาข้อมาใช่ปะไอ้ควายไว้ทรงหัวกะลาข้อหาพ่อเบื่อเด็กสแกเด็กแว้นไอ้เหี้ยกูถามหน่อยมึงเป็นเหี้ยสัตว์แบบแดกหัวเลยควายได้ขี้ไปบ้าบ้ากะลามาข้อหัวไอ้ควายไอ้จ่อยควายมึงเป็นขี้ข้ามึงเป็นขี้ตีแบบพ่อมึงกันปะนะสัตว์ไอ้เหี้ย
กระดานหูกระดานหูแม่กระเตะต่อ ต่อ ไอ้กระจอกง่อยมึงไอ้เหี้ยมาดีกว่าควาย มึงเหมือนนักสตรีพ่อไอ้นักสตรีไอ้เหี้ย ไอ้ที่หัวต้องตีกับไอ้กับมึงหัวกันหัวกันนะ